สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง FC แดนไกลด้วยนะครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับนี่ หายหน้าหายตาหลายวัน จากหน้าจอไปหลายวันนะครับนี่ งานเยอะครับ งานเยอะ ดูท้องฟ้าสวยงามมากครับวันนี้ ตกอีกมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ฝนตั้งเค้ามาอีกแล้ว นี่ครับ เวลาตกก็ตกจน นี่มาดูแปลงปลูกหญ้าของเรานะครับนี่ ว่างๆก็มาทำงานนะครับนี่ กองหญ้า ทำไปวันละนิดวันละหน่อย ครับ ปลูกเสริมๆไปครับ พอมีเวลา ทำไปทำตามกำลังนะครับนี่ ช่วงเวลาที่เราเสร็จสิ้นจากภารกิจหลายๆอย่างแล้ว เราจะกลบไม่แน่นนะครับนี่ ถ้ากลบแน่นนี่เรียบร้อยเลยครับ หญ้าจะเกิดไม่ได้นะครับนี่ เรากลบพอนิดๆหน่อยๆครับ เพราะช่วงนี้หน้าฝนนะครับ หน้าฝนถ้าเราไปกลบเยอะนี้เรียบร้อยเลยครับ บอกเลยว่าเรียบร้อย หญ้าเกิดไม่ได้นะครับ เพราะเป็นดินทรายนะครับนี่ ดินทรายนะครับ ถ้าแน่นนี้ ไม่มีทางที่จะแทงยอดขึ้นมาได้นะครับนี่ ดูนะครับนี่ ผลผลิต งอกงาม ตามท้องเรื่องนะครับนี่ เราต้องรู้จักกะประมาณนะครับนี่ ในการปลูกหญ้า ถ้าเรากะไม่ได้ หญ้าไม่เกิด ถ้าเราไปปลูกแน่น ถมมานิดหน่อยเจอแดด ต้นก็ตายนะครับ เกรียม กะพอดีพอประมาณนะครับนี่ หญ้าเขาจะซ่อมแซมนะครับนี่ นี่หญ้าแปลงนี้ปลูกปีที่แล้วนะครับนี่ อันนี้ซ่อมแซมใหม่นะครับ ตรงไหนไม่งามไม่สวย เราก็ไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้รีบร้อน มีเวลาเราก็ทำ มีเวลา นี่ตรงนี้จะแน่นนะครับนี่ จะเป็นทรายนะครับนี่ แน่นตึ๊บเลยครับนี่ นี่ครับนี่ นี่หญ้าต้นแน่นครับนี่ เห็นไหมครับนี่ เกิดไม่ได้นะครับนี่ แน่นมาก หญ้านี่ นะครับ แน่น นี่ เกิดไม่ได้ เน่าครับ มันก็จะเน่าเสียเลย เน่าเลยครับ เกิดขึ้นไม่ได้ แทงยอดไม่ได้ วันนี้มีเวลานะครับนี่ พร้อมหน้าพร้อมตากับวันนี้ พบปะสร้างสรรค์ พบปะสร้างสรรค์กัน ไปชม นี่นะครับ พอเรามีเวลา สุขภาพกาย สุขภาพใจ ธรรมชาติบำบัด กับวิถีชีวิต ที่บรรพบุรุษได้สืบทอดไว้ให้นะครับนี่ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับนี่ ไม่จำเจไม่อยู่กับที่ครับ ช้างครอบครัวเรา นี่เลี้ยงช้างไม่เอาเปรียบนะครับ ถ้าภาษานักเลงภาษาช้างครับ ไม่เอาเปรียบเขา วิถีชีวิตนะครับนี่ มีเวลาก็ผ่อนคลายครับถูต้นไม้ ผ่อนคลายไป นี่จะเป็นพลายโค้กนะครับนี่ พลายโค้กมาลังเพื่อน แล้วเราพ่วงสีมาจากบ้านนะครับนี่ นี่คนทิพย์ อยู่นี้เราต้องกะประมาณให้ได้นะครับรู้จะกะ การผูกช้าง ปะกัน มันก็จะเป็นบุญส่งนะครับนี่ ควานเตอร์ยังติดธุระอยู่นะครับนี่ ติดงานอยู่ติดภารกิจ บุญส่ง ส่งเอ้ย ส่ง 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 เสียงกันเลยขาส่งเอ้ย เสียง เสียง เฮียไหมเสียงกันเร็ว เสียงขาสวยขาขา เฮ้ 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 นี่นะครับ อยู่กับที่ไม่อยู่กับที่ ช้างครอบครัวเรา เลี้ยงแบบสบายๆครับ อยู่แบบ มัธยัสถ์ อยู่แบบพอเพียงไม่มีอะไรมากมายครับนี่ อยู่ที่ใจนะครับดูที่ใจ เราจะ มีวิธีไหนให้ช้างได้คลายเครียดนะครับนี่ ให้ธรรมชาติบำบัดเราก็จะทำให้เขานะครับนี่ ถ้าเรามีเวลานะครับ จากช่วยเหลือตัวเอง นอกจากไม่มีเวลานะครับ นอกจากงานเยอะจริงๆแต่ก็จะไม่ลืม ก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนอย่างนี้นะครับ วิธีเลี้ยงวิธีการดูแลสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อย เสร็จแล้วเราก็จะไปปลูกหญ้านะปลูกหญ้ากัน เราก็ได้อยู่ดูช้างไปด้วยนะครับนี่เหนื่อยแล้ว เหนื่อยเราก็พักนะครับ ทำไปเทียนิดเทียหน่อย ทำไปตามกำลังนะครับนี่เราไม่เร่งรีบนะครับ รีบไม่ได้เหนื่อย เราต้องรู้กะประมาณครับกะประมาณแรงของเรา หน้านี้หญ้าเพียงพอไหมบอกว่าเพียงพอครับหน้านี้หน้าฝน แต่เราจะทำยังไงจะคิดวางแผนยังไง ให้หญ้าเพียงพอสำหรับหน้าแล้งก่อนครับ เราคิดวางแผนไว้ หน้าฝนไม่มีปัญหานะครับแต่มีปัญหาช่วงหน้าแล้งนะ ทั้งเกี่ยวกับตายด้วยนะครับหน้าแล้งจะตาย ส่วนหนึ่งจะตายแล้วก็ปลวกจะกินครับ หน้านี้ไม่มีปัญหาตัดขึ้นงามนะครับงอกงาม แต่พอหน้าแล้งตัดมาแล้วมันไม่เกิดนะครับมันจะตายด้วยแล้วปลวกกินด้วยนะครับนี่ ปลวกกินด้วย นี่นะครับหญ้าสวยหญ้างามครับนี่ต้นตรงนี้ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับนี่ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยหมดนะครับนี่ หญ้าสวยมาก เราก็ทำงานไปด้วยนะครับดูช้างไปด้วย ช่วงนี้ตกก็ตกบ่อยนะครับฝน ให้สับเปลี่ยนหมุนเวียน สถานที่ไปด้วยนะครับ วิถีชีวิตนะครับนี่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่มอบให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับนี่ บางทีก็ เหนื่อย บางทีก็เหนื่อยก็ล้านะครับ ก็เหนื่อยก็ล้าบางทีก็ เราทำงานเหนื่อยๆก็ไม่มีเวลาทำคลิปนะครับไม่รู้จะพูดอะไรนะครับบางที มันแล้วแต่บางจังหวะนะครับ ช้างต่อสัญญาของเรา ก็จะเป็นวันที่ 7ทั้ง4เชือกนะครับทั้ง4เชือก ช่วงนี้เขาจะต่อสัญญานะครับ ต่อสัญญา เป็นวันละ40เชือกนะครับทางโครงการ200เชือกก็5วันนะครับ5วัน4 5 6 7 8 9 4 5 6 7 8ถึงวันที่8นะครับนี่ ไปแล้วครับขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มอบให้กับครอบครัว ช้างของเรานะครับนี่ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่อยู่เคียงข้างครอบครัวช้างของเรานะครับนี่ รักน้อยๆแต่ให้รักนานๆ ไปเรื่อยๆ ถึงจะเหนื่อยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนี่ เป็นงานที่หนักนะครับสำหรับช้าง5เชือก6เชือกนะครับ ถ้าใจไม่พอนะครับใจไม่รักจริงยากนะครับ ยากบอกว่าเลยยากว่างานเป็นงานที่หนักเพราะเราต้องลงมือทำเองทุกอย่างครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นี่แหละครับวิถีชีวิต ที่บรรพบุรุษสืบทอดไว้ให้นะครับนี่ มันอยู่ที่คุณธรรม จริยธรรม เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องทำนะครับนี่ หลายสิ่งหลายอย่าง ต้องลงมือช่วยนะครับ วันนี้ก็พบปะสร้างสรรค์กันทั้ง5เชือกนะครับนี่ ส่วนขนุนมาไม่ได้ นะครับขอตัวไปก่อนครับทำงานก่อนครับนี่นะครับผลงานของเรา วันละปลูกไม่เยอะครับวันละ 2-3 ร่องก็ยังดีนะครับนี่ทำทุกวันมันก็จะได้เองนะครับ มันก็จะได้เยอะเองนะครับนี่ปลูกวันละนิดวันละหน่อย เก็บเล็กผสมน้อยไปนะครับนี่ กับวิถีชีวิตพอเพียง ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ขอบารมีพระครูบากรรมบารมี พี่ใหญ่ให้ช้างทั้ง 5-6 เชือกที่เราดูแลปกป้องคุ้มครอง FC ทุกท่านนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอสมหวังดังปรารถนานะครับ บุญกุศลเกื้อหนุนหนุนนำยิ่งขึ้นไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โคกสูงบน สูงบนโคกสูงไปสูง สูง เฮ้ยสูงเร็วสูงไปดิ